สำหรับการเป็นครูกศน.นั้น การพัฒนาคุณภาพของกศน.ตำบล เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง กศน.อำเภอเมืองระยอง จึงได้มุ่งมั่นพัฒนาให้กศน.ตำบล เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพในทุกด้าน มุ่งหมายให้ทุกกศน.ตำบล พัฒนาเป็นกศน.ตำบล 5D พรีเมียม และกศน.ตำบล 5D พรีเมียมพลัส ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 กศน.อำเภอเมืองระยอง ส่งผลงานกศน.ตำบลห้วยโป่ง เข้ารับการประเมินกศน. 5D พรีเมียมระดับจังหวัด มีคณะกรรมการนำโดยผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดระยอง นายเสกสรร รัตน์จินดามุก ลงพื้นที่ประเมินเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2565 ผลการประเมินปรากฏว่า กศน.ตำบลห้วยโป่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สำหรับการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบล 5D พรีเมียมพลัส คณะกรรมการประเมินได้ลงพื้นที่ประเมินเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2565 และเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ผลการประเมินคัดเลือกในครั้งนี้ กศน.ตำบลทับมา ได้รับรางวัลชนะเลิศ กศน.ตำบล 5D พรีเมียมพลัส ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 การได้รับรางวัลต่างๆ ซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนางานของกศน.อำเภอเมืองระยอง ทำให้มีคณะศึกษาดูงานมาเยี่ยมชม และศึกษาดูงานแนวการปฏิบัติของการดำเนินงานการจัดการศึกษา และการพัฒนากศน. ตำบล กศน.อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เข้ามาศึกษาดูงานด้านการจัดการศึกษาออนไลน์เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 กศน.อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา ศึกษาดูงานด้านการพัฒนากศน.ตำบล 5D พรีเมียม เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ในด้านการพัฒนาบุคลากร กศน.อำเภอเมืองระยอง ได้มอบหมายให้คณะครูกศน.ตำบลจำนวน 4 คน และคณะกรรมการสสปชต.จำนวน 6 คน เข้าร่วมโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย ซึ่งเป็นกิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้แก่เครือข่ายระดับตำบล ซึ่งเป็นวิทยากรประชาธิปไตยประจำตำบล ตามหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ ณ โรงแรมฟอร์จูนแสงจันทร์บีชรีสอร์ท เมื่อวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 เมษายน ประจำปี 2565 วันที่ 19 ถึง 24 เมษายน 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองระยอง เข้าร่วมเป็นวิทยากรฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือระดับผู้นำ รุ่น 930 ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี และในวันที่ 3 ถึง 9 พฤษภาคม 2565 ได้เข้าร่วมเป็นวิทยากรฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือขั้นที่ 4 หลักสูตรการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสำรอง ขั้นความรู้ขั้นสูง ณ ค่ายลูกเสือเฉลิมพระเกียรติ ตำบลคมบาง จังหวัดจันทบุรี วันที่ 9 ถึง 12 พฤษภาคม 2565 คณะครูของกศน.อำเภอเมืองระยอง เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการผลิตบทเรียนออนไลน์ รายวิชาเลือกเสรี ภาคเรียนที่ 1/2565 ณ โรงแรมเฮลแลนด์รีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดชลบุรี วันที่ 17 พฤษภาคม 2565 เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการความร่วมมือทางวิชาการ และบริการส่งเสริมสังคม กับสถาบันรัชภาค และมูลนิธิธรรมาภิวัฒน์ 8 พฤษภาคม 2565 เข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานสำนักงานกศน.ไตรมาส 1 และ 2 และชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานต่อเนื่องไตรมาส 3 และ 4 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 วันที่ 19 พฤษภาคม 2565 คณะครูกศน.อำเภอเมืองระยอง ได้รับชมการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live การประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการจัดการศึกษากัญชาและกัญชง สร้างสุขภาพ สร้างรายได้ จากอาคารหอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ โดยมีดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน วันที่ 18 ถึง 19 พฤษภาคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองระยองได้มอบหมายให้ครูกศน.ตำบล ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล หรือสสปชต.ได้ดำเนินการจัดการประชุมคณะกรรมการสสปชต.จำนวน 15 ศูนย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินโครงการศูนย์สสปชต.และมอบหมายกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาสสปชต.
วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 กศน.อำเภอเมืองระยอง ดำเนินการจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ และการจัดทำแผนการเรียนรู้ ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่การศึกษาของนักศึกษากศน.อีกทั้งเพื่อให้นักศึกษาได้รับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของกศน.ตำบลแต่ละที่ และทราบถึงหลักคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบและข้อบังคับต่างๆ ในการเรียนกศน.เพื่อให้นักศึกษาใหม่นำไปปฏิบัติในการศึกษาได้อย่างถูกต้อง และสำหรับการดำเนินงานการจัดการศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ของกศน.อำเภอเมืองระยองนั้น เราได้วางแผนและเตรียมแผนงาน โครงการ และกิจกรรมที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน ซึ่งจะเป็นโครงการที่ทำให้ผู้เรียนและผู้รับบริการของเราได้รับการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ได้รับการบริการที่เข้าถึงและสะดวกสบาย เพื่อผู้เรียนกศน.พวกเราพัฒนางานของพวกเราอย่างต่อเนื่อง ก้าวไกลไปด้วยกัน เพื่อมาตรฐานที่ดียิ่งขึ้น